Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเป็นเรื่องสั้นเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมก็วันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับไปดูในการแต่งปืน MX-9 นั่นเองนะผมก็เป็นปืนสาย SMG สุดโหดสุดแรงนะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าเจอ SMG กระบอกนี้ไปนี่คือแบบหงายเลยนะทุกคนเพราะเป็นปืน SMG ที่โคตรแรงเลยนะครับผมนะสำหรับตัวปืน MX-9 นะครับผมเจอแป๊บเดียวคือตายได้เลยนะครับผมนะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วนะครับผมนะก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนะนี่เลย skin ผมใช้เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นตัวของ diamond นั่นเองนะครับมาดูของแต่งปืนกันเลยนะครับผมนะอันแรกนะผมใช้เป็นตัวปากกระบอกปืน MIP Net White Barrel นะครับผมตัวนี้จะเพิ่มระยะ damage ให้เรา 20% นะครับ ชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวเลเซอร์นะผมเป็น AIM Laser นั่นเองนะครับผมนะก็ตัวนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้เรานั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นตัว grip ล่างนะครับผมใช้เป็นตัว grip ตัวนี้นะครับผมนะก็จะช่วยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับผมหรือใครคิดว่าปืนกระบอกนี้ มันจะมีแรงดีดแนวนอนที่ค่อนข้างมากกว่าปืนกระบอกอื่นนะครับผมนะก็ใส่เป็นตัวของ grip ตัวนี้ได้นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมนะ grip ตัวนี้จะช่วยทำให้ลดแรงดีดแนวนอนไปได้เยอะเลยนะผมแต่ถ้าใครที่สามารถคุมได้นะครับผมก็ใส่เป็นตัวของ grip ตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะแรงดีดมันก็เยอะกว่าปืนกระบอกอื่นนิดหน่อยเท่านั้นนะครับนะชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวของ magazine ผมใช้เป็นตัว magazine Caliber Ammo ตัวนี้นะครับผมนะก็จะช่วยเพิ่มตัวคูณ damage เองนะครับและสุดท้ายนะผมเป็นตัวของ grip หลังนะผมเป็นฟิล์ม grip tape นะครับผมตัวนี้ทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็ลดอาการตัวกระตุกนั่นเองนะครับผมนะ ก็มาดูเรื่องของแรงดีดเห็นไหมทุกคนแรงปืนตัวนี้เนี่ย ในการยิงแรงดีดแนวตั้งเนี่ยทุกคนเราแทบไม่ต้องคุมเลยนะครับผมเราจะเน้นไปที่เรื่องของแรงดีดแนวนอนนะครับผมเห็นไหมมันจะเอียงไป ทางด้านขวานะครับผมก็คือเราแค่ดันปืนมาทางด้านซ้ายแล้วก็สามารถคุมได้แล้ว ส่วนเรื่องแรงดีดแนวตั้งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรน้อยนะทุกคนนะคือมันถือว่าคุมง่ายนะทุกคนเพราะมันเอียงแค่ไปทางขวาเฉยแล้วก็คุมให้ดันปืนกลับมาให้ตรงเป้าไปดันไปทางซ้ายนะครับผมนะก็ถือว่าคุมไม่ได้ยากเลยนะครับผมนะถ้าใครแบบว่าช่ำๆหน่อยโอ้โหปืนบอกนี้โคตรโกงเลยนะครับผมแล้วก็มาดูเรื่อง stat กันเลยนะผมหลักๆเลยนะผมจะมีของด้านเรื่อง damage นะครับผมที่ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของความแม่นยำนะครับผมความคล่องตัวแล้วก็เรื่องของระยะยิงที่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมนะในสำหรับปืนสาย SMG นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของแต่งปืน MX-9 นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะว่าปืนกระบอกนี้จะสุดขนาดไหนนะทุกคนนะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาใน gameplay กันแล้วนะครับผมก็ได้เป็นดาบตัว Shorthouse นั่นเองนะครับผมนะทุกคน ก็มาเลยนะครับผมจังหวะนี้มาเลยหนึ่งโดนไปก่อนเลยผมนี่แหละโดนโอ้โหหัวจะปวดเลยเชื่อโอ้โหมาปุ๊บโดนก่อนเลยว่าเฮ้ยมาอยู่ไหนเอ่ยวัยรุ่นตรงนี้มีแน่นอนเพื่อนตายไหนวะได้เสียงเท้านี่ไงโอ้โหสองตัวโดนหมดยิงหมดด้วยแล้วต้นใต้ยิงหมดด้วย มาอีกเปล่าอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยใจเย็นระยะไกลเห็นไหมทุกคนปืนมันจะมีแรงดีดที่ไปทางขวานะครับผมนะดันกลับมาซ้ายเนี่ยคือแรงดีดแนวตั้งคือแทบไม่มีเลยก็ว่าได้พูดคำนี้เลยนะครับผมนะ มาวัยรุ่นโดนไปถ้าเราคุมแบบว่าคุมดีๆนะครับผมปืนนี้คือปืนโคตรโกงเลยสไลด์หลบกระสุนโอ้โหสไลด์มาขนาดนี้มันยังยิงโดนเนาะโอ้โหหัวจะปวดว่ะเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย มาเลยนะครับผมจังหวะนี้ตรงนี้หนึ่งตัวเห็นไหมทุกคนโอ้โหเข้าเต็มๆเลยนะผมนี่เราต้องเอาเว้นระยะให้ปืนกระบอกนี้นิดนึงนะครับผมนะ ถ้ามันบอกว่าไกลเกินไปนะครับผมก็ ในเรื่องของแรงดีดอาจจะคุมยากนิดนึงถ้าไกลเกินไปครับผมแต่ว่าถ้าระยะกลางมาเนี่ย มาสักแบบว่าระยะ5เมตร10เมตรคือยิงสบายเลยนะครับผม แต่ถ้าไกลเกินไปเนี่ยอาจจะคุมยากนิดหน่อยนะครับผมนะเพราะมันเป็นเรื่องของแรงดีดแนวนอนนะครับผม มาวัยรุ่นโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งมาไม่เป้าอยู่ไหนเอ่ยตรงนี้มาป่ะโอ้โหแล้วออกมารับกระสุนแทนเพื่อนเฉยโอ้โห อะไรวะเนี่ยออกมารับกระสุนให้เพื่อนเฉยเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วยังชอบเลยจริงๆมาวัยรุ่นอยู่ไหนกันเอ่ยหนึ่งตัวโดนไปก่อนไหนมาอีกหรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ย มาเปล่าหนึ่งตัวโอ้โหโดนไปก่อนเลยโอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเฮ้ยตรงนี้หนึ่งตัวโดนไปโหบอกเลยว่าโคตรสุดนะทุกคน ถ้าแบบว่าเจอ ด่านใกล้ๆเราเล่นกระบอกนี้คือสบายมากเลยนะครับผมเราไม่ต้องห่วงเรื่องของด้านระยะยิงเรื่องของแรงดีดในระยะไกลได้เลยนะครับผมนะ นี่ไงโอ้โหแม่เราก็แค่ลากซ้ายมานะผม มันก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผมนะ แบบว่าถ้าสมมติศัตรูเดินซ้ายเนี่ยเราแทบไม่ต้องคุมเลยนะเราลากตัวละครตามได้เลยนะครับผมแทบไม่ต้องคุมเลยนะผมลากตัวละครไปได้เลยนะถ้าศัตรูเดินซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคนนี่ไงโดนไปหนึ่งโดนไปสอง โดนไปสามโอ้โห มาไม่เป้าไม่เป้านี่ปล่อยสวอมไปก่อนเลยนะครับผมจังหวะนี้เหมือนจะมีตัวขึ้นบันไดนี่ไงจริงด้วยโอ้โห sniper ซะด้วยเฮ้ยมาอยู่ไหนเอ่ยไกลๆโดนอะไรวะโอ้โหไอตัวนี้ไอตัวไกลเมื่อกี้ตายนะทุกคนแต่ผมตายตามไปว่ะโอ้โห เหลือจะเชื่อ มาวัยรุ่นจะไปไหนคิดว่าจะรอดหรอโอ้โหเดินผ่านบอกเลย ถ้าเดินผ่านนี่ต้องมีศพนะบอกเลย ไม่รอดง่ายๆหรอกตกใจหมดเลยโอ้โหมาจุ่มอะไรกันอยู่ข้างหลังเนี่ยเอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยเมื่อกี้มาวัยรุ่น อยู่ไหนเอ้ยโอ้โหบอกเลยปืนกระบอกนี้ระยะใกล้โคตรเฉินนะทุกคนเพราะปืนมันแรงอ่ะทุกคนนะทุกคนก็คนที่เคยเล่น MX-9 มาก็น่าจะรู้นะผมว่าปืนมันแรงขนาดไหนนะทุกคนนะสำหรับสาย SMG นะครับผม บอกเลยว่าระยะใกล้นี่ยิงเป็นหายยิงเป็นหายทุกคน โดนไปหนึ่ง มาอีกเปล่าอยู่ไหนเอ่ยหรือใครที่คิดว่าแบบกระสุนประมาณนี้น้อยไปก็สามารถเปลี่ยนเป็นเพิ่มแม็กได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ damage ที่เรายิงโดนแขนโดนขาอะไรพวกนี้อาจจะเบาลงนิดหน่อยนะครับผมนะมาไปไหนวัยรุ่นโดนไปหนึ่งโอ้โหสุดชาติสุดชาติปืนกระบอกนี้เล่นกับเกาะเพชรบอกเลยโคตรดีทุกคนไหลได้เรื่อยๆอ่ะโอ้โหยิ่งช่วงปืนนี้ meta นี่โคตรโหดอ่ะทุกคน มาอยู่ไหนเอ่ยไปผมไปดักข้างหลังเลยละกันเผื่อมีตัวเดินมามีเปล่าไม่มีโอ้โหเพื่อนเกิดนี่ว่า นึกว่าเขาจะเกิดเพื่อนเกิดเฉยอะไรครับเนี่ยมาหนึ่งตัวโดนไปก่อนโอ้โหกระสุนหมดแป๊บนึงปะเธอไหมเอ้า <laughs> โอ้โห มันมารับเธอไหมผมกะปาไปเพื่อดักแต่ ก็ได้คิวก็ดีไปโอ้โหมันเดินตัดหน้าผมแล้วก็ปาโดนเปาะพอดีเลยโอ้โหจังหวะโคตรเป๊ะทุกคนนี่ดูทุกคนเมื่อกี้โคตรนิ่งเลยนะถ้าจังหวะเราคุมดีๆนะปืนโคตรนิ่งอ่ะทุกคนเพราะแรงดีดแนวตั้งมันแทบไม่มีเลยนะผมเราแค่คุมแนวนอนอ่ะทุกคน มาปกติปืนอื่นมันต้องคุมแนวตั้งใช่ไหมล่ะปืนนี้คุมแนวนอนทุกคน มันก็อาจจะแปลกไปสำหรับปืนก็บอกอื่นหน่อยนะครับผมนะหรือที่ถ้าใครบอกว่าเล่นปืนนี้ช่ำๆโอ้โหโคตรสุดอ่ะทุกคน มาอยู่ไหนเอ่ยส่วนใครที่เล่นปืนแบบว่าแรงดีดแนวตั้งเยอะๆมาก่อนอาจจะงงๆเล่นปืนกระบอกนี้นะคนเพราะว่าปืนมันบอกว่าแรงดีดแนวตั้งแทบไม่มีทุกคนนะ มันมีแต่เฉพาะแนวนอนอย่างเดียวอ่ะ มาวัยรุ่นอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ไปไหนโดนไปเห็นไหมลากตามเลยทุกคน หนึ่งตัวมาอีกเปล่าอุ้ยตรงนี้สองตรงนี้สองขอสักตัวเฮ้ยไปไหนวะพาเธอไม้ด่าไปก่อนโอ้โหมาทางนี้แน่นอนผมตักรอเลยนี่ไงโอ้โห นี่เหมือนเห็นอนาคต ไม่ป้าอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเหมือนจะมาอีกนี่ไงอีกตัวเอ้ยมีอีกเหรอ เก็บ4ทุกคนก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสกอร์150ต่อ29นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน MX-9 นะก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าผมเป็นปืน SMG ที่ โหดมากๆเลยผมเป็นปืน SMG ที่โคตรบ้าเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเพราะปืนมันแรงมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับ SMG กระบอกนี้นะครับผมนะถ้าเปรียบเทียบก็ ปืนมันแบบว่ามันอาจจะมีข้อดีข้อเสียแบบแตกต่างกันไปนะครับผมก็มันจะดีเรื่องของความคล่องตัวเรื่องของ damage ที่ยิงในระยะใกล้ระยะกลางถือว่าดีแต่ว่ามันจะแลกกับแรงดีดแนวนอนที่ยิงระยะไกลค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด53 kill นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิว